สวัสดีครับ พบกับร้านวันดีโสธรนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ เนื่องจากผมติดภารกิจส่วนตัวหลายภารกิจมากเลยครับสำหรับคลิปคลิปนี้ครับ เราจะมาตอบคำถามผู้ติดตามช anel เราครับ ที่ถามมาว่าพี่ครับที่เขาเรียกบางองค์ว่าโรโบคอปหมายถึงยังไง มีรูปไหมครับ ผมก็เลยตอบกลับไปว่า เดี๋ยวยังไงผมทำคลิปอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับ พิมพ์คงไม่เข้าใจนะครับ ผมก็ไปค้นนะครับรูปภาพเก่านะครับ ตรงที่เขาเรียกว่า แปดสิบ ปีกับตำรวจเนี่ยโรโบคอปเนี่ยเกิดจากตรงปลายจมูกครับที่มีสันแหลมคล้ายๆหุ่นยนต์ลักษณะนี้ครับ ก่อนที่เราจะไปดูกรณีของปลายจมูกโรโบคอปเนี่ยผมนำรูปของหลวงพ่อโสธร แปดสิบ ปีกับตำรวจเนี่ยที่เป็นจมูกทั่วไปเนี่ยให้ดูก่อนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะตามรูปนะครับ มีมนๆนะครับ โด่งๆมนๆ ลักษณะตามรูปที่ผมแสดงให้ดูครับ แต่ในส่วนของจมูกโรโบคอปเนี่ยนะครับ ปลายจมูกเนี่ยจะมีสันนะครับ คมแหลมเป็นสันเลยนะครับ ตามรูปที่ผมให้ดูเขาเรียกติดปากกันว่าจมูกโรโบคอป ซึ่งจมูกโรโบคอปเนี่ยจะพบได้ในเนื้อสามกษัตริย์นะครับ เนื้อสามกษัตริย์เท่านั้นนะ เท่าที่ผมเคยเห็นนะปัจจุบันนี้นะครับ เนื้อเงิน เนื้อเงินขัดเงาพวกนี้ ไม่เคยเห็น ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับ เห็นแต่ในเนื้อสามกษัตริย์ คาดว่านะครับเกิดจากกรณีของต้นแบบเนี่ยแหละครับที่มีการเหลาตรงปลายจมูกครับ ทำให้จมูกมีสัน มีความคมโด่งขึ้นมานะครับ ลักษณะเหมือนหุ่นยนต์ ก็เลยเรียกติดปากกันว่าจมูกโรโบคอปครับ คราวนี้เรามาตอบคำถามเลยนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ หลวงพ่อโสธรที่ปลายจมูกโรโบคอปเนี่ยเป็นพระแท้ไหมตอบได้ว่าเป็นพระแท้ครับ ซึ่งอาจเกิดจากการที่ผม เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับว่า ผมสันนิษฐานว่าเกิดจากต้นแบบเนี่ยครับเขามีเนื้อเกินหรืออะไรขึ้นมา แล้วก็มีการเหลาต้นแบบนะครับทำให้จมูกมีสันคมนะครับ ก็เลยเรียกติดปากในปัจจุบันว่าจมูกโรโบคอปนะครับสองนะครับจมูกธรรมดากับจมูกโรโบคอปเนี่ยอันไหนนิยมมากกว่ากัน ผมก็ต้องตอบว่าณปัจจุบันเลยนะครับ ต้องตอบว่าวันเนี้ยเลยนะครับ ยี่สิบห้า นะครับ ตุลาคม สองห้าหกสาม จมูกธรรมดาได้รับความนิยมมากกว่า ทำไมผมต้องพูด วันเวลาลงไปเลยครับ เพราะว่าผมไม่รู้นะครับว่าในอนาคตเนี่ยความนิยมจะมีการเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกันนะครับ อย่างเช่นหลวงพ่อโสธร สองพันห้าร้อย ครับ ปัจจุบันท่านนิยมเนี่ยก็คือหน้าใหญ่ เอ หลังแตก หลังแตกก็คือหลังที่มีตำหนินั่นเองนะครับ แต่คุณลองจินตนาการครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อย สัก หกสิบ กว่าปีที่ผ่านมา ถ้าคุณไปเจอพระรุ่นเนี้ยนะครับ แล้วด้านหลังมีตำหนิก็คือหลังแตกหลังมีตำหนิ ถ้าเป็นปี สองพันห้าร้อย เนี่ย คุณจะเลือกไหมครับ องค์ที่มีตำหนิ คุณก็ไม่เลือกใช่ไหมครับ แต่ปัจจุบันครับ ถ้า เป็นหลวงพ่อโสธร สองพันห้าร้อย ต้องหน้าใหญ่ เอ หลังแตกนะครับ หลังที่มีตำหนินั่นเอง จะเห็นได้ว่าเรื่องในอนาคตเนี่ยไม่สามารถที่จะบอกได้จะมีความนิยมเป็นยังไงนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่สอบถามกันเข้ามานะครับ ใครมีอะไรที่ต้องการสอบถามนะครับ ก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย ถ้าผมมีความสามารถนะครับในเรื่องดังกล่าวเนี่ย ผมจะพยายามทำคลิปนะครับให้ท่านดูเป็นให้ท่านดูฟรีนะครับ จนมีความรู้ความสามารถเลยครับ เพื่อถวายเป็นกุศลแก่องค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับฟังร้านวันดีโสธร รบกวนกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ